ก็สวัสดีนะครับทุกคนพบกันอีกครั้งกับช่อง ZAPJACK CH นะครับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง SCP-4310 หรือที่เรียกกันว่าเฒ่าตะขาบหลอกล่อมนุษย์นะครับซึ่งเป็น SCP ที่เกี่ยวข้องกับตะขาบนั่นเองครับผมแต่ที่ดูจะน่าสนใจมากไปกว่านั้นเนี่ยคือมันทะลุมิตินะสิครับหนุ่มน้อยอายุ 13 ปี เริ่มวิ่งก่อนจะกระโดดข้ามหินที่ปกคลุมไว้ด้วยตะไคร่น้ำไปอีกก้อนหนึ่งเขาแทบจะไม่กระโดดและหันไปมองว่ามันไกลแค่ไหนเขาเดินต่อไปในป่า กระโดดข้ามลำธารและโหนเถาวัลย์อย่างเพลิดเพลินไม่ว่าจะโอเคหรือไม่ก็ตามหนุ่มน้อยหยิบกิ่งไม้และเริ่มเหวี่ยงมันเข้ากับต้นไม้มโนว่ามีอัศวินชั่วร้ายสู้อยู่ตรงหน้าหลังจากมโนเสร็จแล้วเขาก็เคารพศพที่แพ้ไปก่อนที่จะมโนอีกว่าขี่ม้าและไปต่อ เขาอยู่คนเดียวที่นี่ ห่างไกลความเจริญอย่างมากอัศวินผู้กล้าหาญลงจากม้าและไปยังสุดยอดภารกิจ ต้นไม้แห่งเศษเสี้ยวความทรงจำ ตำนานเล่าว่าทุกสิ่งที่ฝังใต้ต้นไม้ต้นนี้จะหายไป ความทรงจำทั้งหมดเกี่ยวกับสิ่งใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับวัตถุที่ฝังไว้จะหายไปจากจิตใจของเจ้าของและไม่สามารถนำกลับมาได้อีก อัศวินรับจดหมายปิดผนึกโดยขี้ผึ้งจากตำแหน่งที่เก็บมันไว้อย่างดีในกรอบ และคุกเข่าต้นไม้เขาปัดใบไม้และสิ่งสกปรกออกจากจุดใกล้โคนต้นไม้แล้วใช้มือขุดรูเล็กๆก่อนวางลงชายหนุ่มดูจดหมายด้วยความพอใจ เขาเริ่มคลุมจดหมายในรูด้วยดินทรายและลุกขึ้น เสียงอะไรกันนะหนุ่มน้อยฟังอีกครั้งไม่ใช่แค่เสียง แต่คือการพูดบางอย่างอัศวินชักดาบออกจากฝักและเริ่มเดินไปในทิศทางเสียง หนุ่มน้อยเดินตามไปเรื่อยๆไม่ต้องสงสัยเลยมันคือเสียงแน่ๆเขายืนยันได้ในตอนนี้ กงล้อแห่งประวัติศาสตร์หมุนไปกาลเวลาผ่านไปทิ้งความทรงจำที่เป็นตำนานอัศวินหมุนรอบมุมและป่าเปิดโล่ง ตรงกลางของพื้นโล่งมีหญ้าเป็นซุ้มประตูหินวางโล่งๆไว้ เมื่อมองอีกด้าน จะเห็นกับความศรีวิไลของเมืองปราสาทมันคือปราสาทสีขาวที่สวยงามตั้งตระหง่านบนหินมองเห็นทะเลมีปราการหลังคาสีแดงลอยสูงขึ้น คุณตายืนอยู่หน้าประตูเสื้อคลุมคล้ายพ่อมด หนุ่มน้อยก้าวออกจากป่าไปที่โล่งชายชรามาทำอะไรที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับซุ้มประตูนี้เหมือนว่าจะมีบางสิ่งที่ไม่น่าเกิดขึ้นจริงๆตำนานเลือนลาง แม้แต่ตำนานก็ถูกลืมไปเมื่อกำเนิดยุคใหม่ คุณพูดกับผมเหรอหนุ่มน้อยถามออกไปและเผชิญกับสิ่งที่เรียกหาเถิด พ่อมดบอก เจ้าได้รับการพยากรณ์ว่า มีความรู้พอที่จะเอาตัวรอดได้แน่นอน ชายหนุ่มมองไปรอบๆไม่มีใครนอกจากเขาต้องพูดกับเราแน่ๆเด็กชายโยนไม้เท้าลงกับพื้นและเดินเข้าไปใกล้ชายชราและซุ้มประตูตอนนี้เขาสามารถเห็นได้ว่าพื้นผิวของซุ้มประตูส่องแสงราวกับว่ามันเป็นพื้นผิวน้ำเฉพาะสายแข็งเท่านั้นที่จะเข้าซุ้มประตูเวทมนต์ได้แต่หากเจ้าคือผู้กล้าแล้วก็มันรออยู่ ภารกิจเหรอสำหรับผมน่ะเหรอเด็กชายถามแต่ชายชราไม่ตอบ ดูเหมือนว่าชายชราไม่ได้มองเลย เขาตาบอดอย่างนั้นเหรอ เด็กชายเข้าใกล้มากขึ้นใกล้พอที่จะโบกมือให้ชายชราดูแต่ว่างเปล่าหนุ่มน้อยมองไปที่ทางเข้าซุ้มประตูสามารถมองเห็นคลื่นกระทบโขดหินและนกบินบนท้องฟ้า เขาสามารถมองขึ้นไปบนหน้าต่างที่สูงที่สุดบนหอคอยดูเหมือนว่าสาวน้อยเธอโบกริบบิ้นกลางอากาศเธอขวักมือเรียกเขาและเธอต้องการอัศวินผู้กล้ามาช่วยเธอเข้าหาโชคชะตาและกลายเป็นฮีโร่ซะชายหนุ่มรู้สึกทึ่งกับความงามของดินแดนนี้ปราสาทเมฆที่ลอยอยู่ระหว่างหอคอยสีขาวทะเลสีฟ้าเจ้าหญิงที่งดงามถูกขังในหอคอยรอเขาอยู่ ชายหนุ่มเอื้อมมือผ่านพื้นผิวของซุ้มประตูและผ่านไปราวกับไม่มีอะไรอยู่ที่นั่นแต่อีกด้านกลับเป็นถุงมืออัศวินเขาดึงมือกลับออกมากลับเป็นปกติชายหนุ่มคิดถึงแม่ ที่ด่าว่าเวลาวาดรูปสถานที่ที่อยากจะไป เวลาเรียนที่เขาดูหนังสือแฟนตาซี ก็ถูกครูดึงออกไปทิ้งลงถังขยะพร้อมกับคิดถึงตอนเพื่อนหัวเราะเยาะเมื่อเขาแต่งชุดอัศวินชายหนุ่มรู้ตัวว่าถูกกำหนดให้มาทำอะไรที่ยิ่งใหญ่มากกว่านั้นมันก็มาถึงหนุ่มน้อยคือวีรบุรุษในคำทำนายและพร้อมจะเริ่มต้นสู่ตำนานบทใหม่ที่สุดยอดที่สุดอัศวินเตรียมเข้าซุ้มประตู ขณะกำลังเดินก็ได้ยินเสียงชายชราพูดกาลเวลาผ่านไปกงล้อแห่งประวัติศาสตร์จะหมุนและผ่านไปเช่นกันทิ้งความทรงจำที่หนุ่มน้อยเดินผ่านประตูปราสาททะเลเจ้าหญิง ทั้งหมดในพริบตา ชายหนุ่มหมุนตัวไปรอบๆแต่ซุ้มประตูบีบรัดแน่น ด้วยลูกบอลภายใน คุณตามุดลงกับพื้นขณะดูซุ้มประตูหมุนไป ซุ้มประตูหายไปในดินเมื่อมีอย่างอื่นโผล่มา ตะขาบยักษ์โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินลำตัวเป็นสะเก็ดสีเหมือนหินด้านสีเหมือนผ้าตะขาบเปิดปากมีเสียงคล้ายกับเสียงร้องของเด็กก่อนที่มันจะมุดลงหายไปใต้ดินคุณเคยเห็นไหมว่าคุณน่ะถูกลิขิตมาทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วคุณเคยคิดไหมว่าโลกแฟนตาซีที่มีชีวิตชีวาในหนังหรือเกมมันอาจจะมีจริงๆนะ คุณอยู่ห่างไกลความโดดเดี่ยว แต่จงระวัง เพราะความคิดเหล่านั้นทำให้คุณเป็นเป้าหมายหลักของ SCP-4310 นักล่าที่อันตราย ไล่ล่าผู้คนที่อยากจะเดินทางสายฮีโร่ SCP-4310 เป็นสิ่งมีชีวิตที่ผิดปกติคล้ายตะขาบทั่วไปในหลาย ๆ ด้าน แม้จะมีลักษณะหลายอย่างแตกต่างจากที่เคยพบเจอมา ที่ชัดเจนคือขนาดของมัน ในขณะที่ตะขาบบางตัวสามารถเติบโตได้บ้าง แต่ว่า 4310 มีความยาวมากถึง 20 ฟุต ตะขาบขนาดใหญ่ที่กินเนื้อเป็นอาหาร ซึ่งมีถิ่นกำเนิดในบริเตนใหญ่ มีวิธีการล่าที่ค่อนข้างแตกต่าง จากสัตว์ขาป้องทั่วๆไป 4310 ล่าโดยรังไหมตัวเอง ในแผ่นปิดเคราตินคู่หนึ่งที่คลุมทั้งตัว ยกเว้นส่วนหางปล่อยทิ้งไว้ จากนั้นตะขาบจะฝังตัวอยู่ใต้พื้นดิน โดยให้หัวและลำตัวส่วนใหญ่อยู่ใต้พื้นดิน ยกเว้นส่วนที่โค้งเหนือพื้นดินรูปครึ่งวงกลมเปิดออก ตะขาบมีส่วนคล้ายกับชายชราที่สวมเสื้อคลุม อีกทั้งตะขาบสามารถขยับขาหลังของมันในลักษณะที่คล้ายกับการเคลื่อนไหวของปากและกราม เหมือนกับชายชรากำลังพูด ส่วนที่เหลือของร่างกายบิดเบี้ยว และจัดวางขาในลักษณะที่คล้ายกับซุ้มประตูหิน ที่ยืนอยู่บนพื้นข้างชายชราโดยกระบวนการที่องค์กรไม่สามารถเข้าใจได้ ตะขาบสามารถสร้างความผิดปกติในรูปแบบประตู ความผิดปกตินี้จริงๆ มันคือประตูมิติ ซึ่งเป็นประตูที่นำไปสู่ท้องของ 4310 ทันทีที่เหยื่อเข้าไป ตะขาบจะปิดประตูมิติทันที ข้างในมีเอนไซม์ที่กระตุ้นให้เหยื่ออัมพาตและหมดความสามารถเนื่องจากกรดในกระเพาะอันทรงพลัง จะย่อยเหยื่อในเวลาต่อมา หลายๆ คนอาจจะคิดว่า งั้นก็ไม่ต้องเข้าไปสิ แต่จริงๆ แล้ว มันคือกลไกอันทรงพลังในการล่อเหยื่อ ข้อแรก มันสามารถปล่อยฟีโรโมน ที่กระตุ้นให้เกิดอาการอิ่มเอมใจเล็กน้อย พร้อมกับระงับความกลัวเพิ่มความอยากรู้ จะส่งผลกระทบต่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แต่เพราะเป็นมนุษย์ซึ่งอยากจะรู้และสำรวจเลยเสี่ยงเป็นพิเศษ วิธีที่ 2 คือ 4310 จะสร้างชุดเสียงที่ไม่เหมือนใครทำให้เกิดเสียงเหล่านี้ เกิดจากการถูส่วนต่างๆ ในส่วนหางของมันเข้าด้วยกัน คล้ายกับการพูดภาษาอังกฤษอีกทั้งยังมีวลีคำพูดหลอกๆ แบบหล่อเท่ว่า นายน่ะก็เป็นฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ได้นะ ลองเข้าไปดูสิ การเรียกของ 4310 สามารถอยู่ได้นาน 3 นาที ก่อนที่พวกเขาจะเริ่มพูดประโยคกล้าหาญซ้ำๆ แต่ละตัวอย่างของ 4310 นั้น ดูเหมือนจะมีชุดคำสั่งเฉพาะ 4310 เรียนรู้วลีเหล่านี้ได้ยังไง นอกจากการล่าขั้นสูงแล้ว ไม่มีการแสดงท่าทีของความฉลาดอะไรเลย ซึ่งมันก็ไม่แตกต่างจากตะขาบธรรมดาเลย ที่น่าสนใจคือเสียงผู้ที่กล้าหาญเหมือนจะเป็นการเรียกหาคู่ของ 4310 ไม่แน่ใจว่าเสียงล่อนักผจญภัย คือผลพลอยได้จากการใช้หาคู่ของมันหรือเปล่า 4310 กลายเป็นที่รู้จักในองค์กรเมื่อปี 1950 หลังจากการสอบสวนผู้สูญหายหลายคนในเบลฟาสต์ไอร์แลนด์เหนือ เจ้าหน้าที่สำรวจป่าใกล้ๆ และในไม่ช้าก็พบฟันมนุษย์มูลสัตว์ที่กระจุกตัวรอบๆถ้ำนี้ถูกขุดพบ SCP-4310 3 ตัวจำศีลอยู่ใต้ดิน จึงได้รู้ว่า เมื่อมันกินอิ่ม 4310 จะเข้าสู่สภาวะจำศีลนาน 10 ปี และปรากฏทั้ง 3 ตัวนั้น กินอยู่ดีมีสุข สุดท้ายแล้วร่างเด็กกว่า 70 คนก็ถูกพบในทันที SCP-4310 ถูกจัดประเภทเป็นอิลคิดในปัจจุบันมีตัวอย่างหนึ่งถูกเก็บไว้ในห้องกักกันเพื่อการสังเกตทดสอบห้องขังเต็มไปด้วยชั้นดินหนา ซึ่งคล้ายกับที่พบในป่าเขตร้อนหมูน้อย 5 ตัวจะถูกส่งไปสัปดาห์ละครั้ง MTF Lambda 12 หน่วยกักกันแมลงและพืชถูกส่งไปยังพื้นที่ที่มีรายงานเกี่ยวกับชายชราที่มีลักษณะคล้ายพ่อมดที่สนับสนุนให้ผู้คนเดินผ่านซุ้มประตูวิเศษและต้องกำจัดในทันที แผนกวิเคราะห์ขององค์กรยังตรวจสอบวรรณกรรมสำหรับหนุ่มสาวน้อย อีกทั้งนิทานร่วมสมัยของอังกฤษทั้งหมด โดยเฉพาะแฟนตาซีสำหรับการอ้างอิงถึงประตูมิติในป่านำไปสู่สถานที่มหัศจรรย์และ Lambda 12 จะได้รับการแจ้งเตือนถึงสิ่งใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับ 4310 จบการบันทึกเทป